สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โน่ลึกลับ อยากให้ลองนึกภาพตามกันนะคะ เป็นภาพของบ้านเรือนริมคลองบางน้อยที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ
ครับ
เมื่อร้อยกว่าปีก่อน ในยุคสมัยของรัชกาลที่ห้า
บรรยากาศคงจะเรียบง่ายมากนะครับตอนนั้น
ใช่ค่ะ ในความเรียบง่ายนั้น มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าโต๊ะกำเนิดขึ้นมา
ชีวิตของเขาก็เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางความรักของคุณพ่อพลอยกับคุณแม่ทัพ
แต่ดูเหมือนว่าความสุขนั้นจะอยู่ไม่นาน
ใช่ครับ ไม่นานนัก โชคชะตาก็พัดพาให้เด็กชายโต๊ะต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า
โอ้โห เสียทั้งคุณพ่อคุณแม่ไปเลยเหรอคะ
ครับทำให้ท่านกลายเป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่ยังเล็กมาก จุดนี้เองที่เหมือนเป็นทางแยกสำคัญของชีวิต
แล้วชีวิตของท่านหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อคะ
ญาติญาติก็ได้ตัดสินใจนำท่านไปฝากไว้กับพระอธิการสุขที่วัดประดู่ฉิมพลีฝั่งธนบุรีครับ
การย้ายมาอยู่วัดตั้งแต่เด็กนี้เอง ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางบนเส้นทางสายธรรมะเลยสินะคะ
ถูกต้องครับ จากเด็กกำพร้าก็มาเป็นเด็กวัด
ชีวิตช่วงนั้นของท่านคงจะแตกต่างจากเด็กทั่วไปมากเลย
ครับ ที่วัดประดู่ฉิมพลีกลายเป็นบ้านหลังใหม่ของท่าน ท่านได้เรียนหนังสือ ได้ซึมซับวิถีชีวิตในร่มกาสาวพัส
เหมือนเมล็ดพันธุ์แห่งธรรมะ ค่อยๆเติบโตในใจท่านมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ครับ จนพออายุได้ สิบเจ็ด ปี ท่านก็ตัดสินใจชัดเจนแล้วว่าจะอุทิศชีวิตให้กับทางนี้
ก็คือการบรรพชาเป็นสามเณร
ครับ บรรพชาเป็นสามเณรตอนอายุ สิบเจ็ด ปี
แล้วก็เดินบนเส้นทางนี้มาตลอดจนกระทั่งได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเต็มตัว
ใช่ครับ ตอนอายุครบบวชพอดีก็คือ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ในวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ
แล้วก็ได้ฉายาทางธรรมว่า อินทสุวรรณโน ฉายานี้ฟังดูมีความหมายลึกซึ้งมากเลยค่ะ
มีความหมายที่ลึกซึ้งมากครับ อินทสุวรรณโน แปลว่า ผู้มีวรรณะดุจพระอินทร์
ผู้มีวรรณะดุจพระอินทร์เหมือนเป็นคำทำนายถึงคุณธรรมของท่านในอนาคตเลยนะคะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ และที่น่าสนใจคือ หลังจากบวชแล้ว ท่านไม่ได้แค่ศึกษาพระธรรมวินัยตามปกติ
อ้าวแล้วท่านมุ่งเน้นไปทางด้านไหนเป็นพิเศษคะ
ท่านมุ่งไปที่การปฏิบัติที่เข้มข้นเลยครับ คือการฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ครับ
แต่ดูเหมือนว่าแนวทางการปฏิบัติของหลวงปู่โต๊ะจะแตกต่างออกไป ท่านเลือกที่จะใช้ผืนป่าเป็นห้องเรียน
ถูกต้องครับ นี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆ ท่านมองว่าการเรียนรู้จากตำราอย่างเดียวไม่พอ
ต้องเรียนรู้จากของจริง
ใช่เลยครับ ท่านเลยตัดสินใจออกธุดงควัตรเดินทางไปทั่วทุกภาคของประเทศ
การเดินธุดงค์ในสมัยก่อนนี่คงจะลำบากน่าดูเลยนะคะ
ลำบากมากครับ ต้องเจอทั้งสัตว์ร้าย โรคภัยไข้เจ็บ ความอดอยาก
แต่ท่านกลับมองว่าอุปสรรคเหล่านั้นคือบททดสอบจิตใจ
เป็นบททดสอบจิตใจที่ดีที่สุดเลยครับ
แล้วท่านเคยเล่าไหมคะว่าการอยู่ในป่ามันให้บทเรียนอะไรที่ในวัดให้ไม่ได้
ท่านเคยเล่าว่า การได้เห็นต้นไม้ใหญ่ล้มลงต่อหน้าต่อตา
ค่ะ
หรือเห็นสัตว์ที่เคยแข็งแรงกลับต้องตายไป มันคือบทเรียนเรื่องอนิจจังที่ทรงพลังที่สุด
ความไม่เที่ยงแท้
ครับ มันไม่ใช่การท่องจำ แต่เป็นการเห็นสัจธรรมด้วยตาตัวเอง ทำให้เข้าใจธรรมะได้อย่างลึกซึ้งถึงแก่นเลย
แล้วในการเดินทางธุดงค์นี้เอง ท่านก็ได้พบปะแลกเปลี่ยนวิชากับพระอาจารย์เก่งๆหลายรูปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เหมือนเป็นการเดินทางเพื่อรวบรวมความรู้จากสุดยอดคณาจารย์ในยุคนั้นเลย
มีใครบ้างคะที่พอจะยกตัวอย่างได้
มีหลายท่านครับ เช่น หลวงพ่อหน่งวัดคลองมะดัน จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งท่านเก่งเรื่องกรรมฐานมาก
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญที่เราคุ้นเคยกันดี
อ๋อ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
ครับ ท่านทั้งสองมีความสนิทสนมกันมาก เพราะเป็นศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกัน
ก็เลยมักจะสนทนาธรรมแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการปฏิบัติกรรมฐานกันอยู่บ่อยๆ
ถูกต้องครับ เป็นการต่อยอดความรู้ซึ่งกันและกัน
หลังจากที่ใช้เวลาเดินทางธุดงค์ไปทั่วประเทศแล้ว พอท่านกลับมาจำพรรษาที่วัดประดู่ฉิมพลี การเดินทางภายนอกมันส่งผลต่อการเดินทางภายในของท่านอย่างไรบ้างคะ
สิ่งที่เด่นชัดที่สุดในตัวท่านหลังจากการเดินทางอันยาวนานคือความเมตตา แล้วก็ความสันโดษครับ
ท่านค้นพบว่าแก่นแท้ของการปฏิบัติไม่ได้อยู่ที่การมีฤทธิเดช
ไม่ใช่เลยครับ แต่คือการมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาต่อทุกสรรพสิ่ง และการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย
ไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ
ครับผม
มีคำสอนหนึ่งของท่านที่ทรงพลังมากคือ การชนะใจตนเองคือชัยชนะที่แท้จริง คำนี้ในทางปฏิบัติสำหรับหลวงปู่แล้ว มันหมายความว่าอย่างไรคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คำสอนนี้สะท้อนผ่านการใช้ชีวิตของท่านโดยตรงเลย
มีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆไหมคะ
ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือ แม้ว่าท่านจะได้รับพระราชทานสมณศักดิ์สูงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
จนสุดท้ายเป็นถึงพระราชสังวราภิมณซึ่งเป็นตำแหน่งพระราชาคณะชั้นราชที่สูงมาก
แต่ชีวิตประจำวันของท่านก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย
ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อยครับ
ไม่เปลี่ยนไปนี่คือขนาดไหนอะคะ ไม่มีการย้ายไปอยู่กุฏิที่ดีขึ้น หรือได้รับการปฏิบัติที่พิเศษกว่าเดิมเลยเหรอคะ
ไม่เลยครับ นั่นคือสิ่งที่ลูกศิษย์ทุกคนยืนยันตรงกัน
โอ้โห
ท่านยังคงจำวัดอยู่ในกุฏิไม้หลังเก่าๆที่เรียบง่าย ชั้นภัตตาหารเหมือนพระบวชใหม่ทั่วไป
แล้วที่สำคัญที่สุดล่ะคะ
คือท่าทีของท่านต่อผู้คนครับ ท่านปฏิบัติต่อทุกคนเท่าเทียมกันหมด
ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ หรือเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาที่มาขอพึ่งบารมี ทุกคนจะได้รับความเมตตาจากท่านอย่างเสมอภาคกัน
นี่แหละค่ะ คือการชนะใจตนเองในทางปฏิบัติ
ครับ คือการไม่ปล่อยให้ลาภยศสรรเสริญมาเปลี่ยนแปลงตัวตนที่แท้จริงของเราได้
ความสมถะและคุณธรรมของท่านน่าเลื่อมใสมากจริงๆ จนชื่อเสียงของท่านไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ค่ะ
ทรงมีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงปู่โต๊ะเป็นอย่างยิ่ง
มีบันทึกไว้ว่าอย่างไรบ้างคะ
มีบันทึกว่าทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมายังวัดประดู่ฉิมพลี เป็นการส่วนพระองค์อยู่บ่อยครั้งเลยครับ เพื่อสนทนาธรรมกับหลวงปู่
การที่ประมุขของประเทศเสด็จมาหาพระเถระรูปหนึ่งเป็นการส่วนตัวบ่อยๆ นี่เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ไม่ธรรมดาเลยครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงภูมิธรรมอันสูงส่งของหลวงปู่โต๊ะได้อย่างชัดเจน
ว่าท่านเป็นที่พึ่งทางใจได้อย่างแท้จริง
ครับ แม้แต่สำหรับพระมหากษัตริย์ ภาพที่พระเจ้าแผ่นดินทรงโน้มพระองค์ ลงสนทนาธรรมกับพระภิกษุชรารูปหนึ่งในกุฏิไม้เก่าๆ
ค่ะ
มันเป็นภาพที่แสดงถึงความเคารพในคุณธรรมความดีอย่างสูงสุด เหนือยศถาบรรดาศักดิ์ใด ๆ ทั้งสิ้น
พอพูดถึงหลวงปู่โต๊ะ อีกสิ่งหนึ่งที่แทบจะเป็นสัญลักษณ์ของท่านไปแล้ว ก็คือพระปิดตาของท่าน
ครับ คนรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
เรื่องนี้มีความเป็นมายังไงคะ ทำไมพระปิดตาของท่านถึงได้โด่งดังขนาดนี้
พระปิดตาของท่านโด่งดังมากจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะรุ่นที่คนเรียกกันว่าจัมโบ้หนึ่งหรือรุ่นปลดหนี้
ค่ะ ได้ยินชื่อบ่อยมาก
แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไป ปรัชญาเบื้องหลังการสร้างพระปิดตาของท่านน่าสนใจกว่าเรื่องพุทธคุณเสียอีกครับ
อ๋อ ไม่ใช่แค่เรื่องของขลัง
ไม่ใช่แค่นั้นครับ แต่เป็นธรรมะที่ลึกซึ้ง
หมายความว่าอย่างไรคะ การปิดตามันสอนธรรมะอะไรเราได้บ้าง
ท่านสอนว่าการปิดทวารครับ ตึงสติให้คนเราหัดปิดการรับรู้จากสิ่งเร้าภายนอกเสียบ้าง
ทั้งรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสต่างๆ ที่คอยดึงให้จิตใจเราวุ่นวาย
ถูกต้องครับ พอเราปิดการรับรู้จากภายนอก เราถึงจะมีโอกาสได้หันกลับมาพิจารณาจิตใจของตัวเองข้างใน
ซึ่งนี่ก็คือหัวใจของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเลย
ใช่เลยครับ
เป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งมากจริงๆ แต่ในมุมของพุทธคุณที่เล่าขานกันล่ะคะ ทำไมผู้คนถึงเชื่อมั่นในพระปิดตาของท่านมาก โดยเฉพาะเรื่องเมตตามหานิยม
นั่นเป็นเพราะผู้คนสัมผัสได้ถึงพลังจิตอันบริสุทธิ์ของท่านครับ
ค่ะ
ตลอดชีวิตของหลวงปู่ ท่านปฏิบัติอยู่บนฐานของความเมตตาเสมอ พลังแห่งความเมตตานี้มันแผ่ออกไปสู่ทุกสรรพสิ่ง
เมื่อท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล พลังนั้นจึงส่งผ่านไปด้วย
ครับ คนที่นำไปบูชาจึงรู้สึกได้ถึงความเมตตา ผู้คนให้ความรักใคร่เอ็นดูทำมาค้าขายก็ราบรื่น อยากจะขอเจาะจงไปที่รุ่นปลดหนี้หน่อยค่ะ ชื่อนี้ฟังแล้วดึงดูดใจมาก ทำไมถึงได้ชื่อนี้มาคะ ชื่อนี้มีที่มาที่น่าทึ่งมากครับ มันไม่ได้ถูกตั้งขึ้นมาตั้งแต่แรก
เอาเหรอคะ
ครับ แต่เป็นชื่อที่คนนำไปบูชาแล้วเรียกกันเองจนติดปาก
เกิดอะไรขึ้นคะ
เรื่องเล่าจากในกลุ่มลูกศิษย์คือ มีคนจำนวนมากที่ตอนนั้นชีวิตกำลังลำบาก เป็นหนี้เป็นสิน พอได้พระปิดตารุ่นนี้ไปบูชา ปรากฏว่าชีวิตของพวกเขาค่อยๆดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ
ดีขึ้นในแง่ไหนบ้างคะ
การงานราบรื่น การค้าขายคล่องตัวขึ้น จนหลายคนสามารถปลดเปลื้องหนี้สินได้จริงๆ
โห
เรื่องราวแบบนี้มันแพร่กระจายไปแบบปากต่อปาก จนทุกคนพากันเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นปลดหนี้ไปโดยปริยาย
กลายเป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ
ครับ
เป็นปรากฏการณ์ทางความเชื่อที่น่าสนใจมาก แต่ตัวของหลวงปู่เอง ท่านต้องการให้คนยึดติดกับวัตถุมงคล หรือว่าท่านมีคำสอนอื่นที่เป็นแก่นแท้มากกว่านั้นคะ
แน่นอนครับ ท่านไม่เคยสอนให้คนยึดติดกับวัตถุเลย
สิ่งที่ท่านเน้นย้ำอยู่เสมอคืออะไรคะ
คือการยึดมั่นในการทำความดีครับคำสอนของท่านสำหรับคนทั่วไปนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก โดยเฉพาะเรื่องศีลห้า
ศีลห้า
ท่านเปรียบเลยว่าศีลห้านี่แหละคือเกราะคุ้มครองที่ดีที่สุดในชีวิต ไม่ต้องไปแสวงหาของขลังที่ไหนเลย
มีคำพูดหนึ่งของท่านที่ดิฉันว่ามันสรุปหลักการนี้ได้ดีมาก ท่านบอกว่า ถ้าเราดีจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองเราเอง
ใช่เลยครับ
เหมือนเป็นการสอนให้เรากลับมาพึ่งพาการกระทำของตัวเองเป็นหลัก
เป็นหลักคิดที่เป็นสากลและทันสมัยมาก คือให้สร้างของดีขึ้นในตัวเองก่อน
ก็คือคุณธรรมและจริยธรรม
ครับ แล้วสิ่งดีๆอื่นๆ จะตามมาเอง นอกจากนี้ท่านยังสอนเรื่องกฎแห่งกรรมด้วยวิธีที่เข้าใจง่าย
ยกตัวอย่างใกล้ตัวให้ชาวบ้านเห็นภาพ
ๆ ใช่ครับ เพื่อให้เกิดความเกรงกลัวต่อบาป และเน้นย้ำเรื่องความกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณอย่างสม่ำเสมอ
มีปรัชญาในการทำงานของท่านที่น่าสนใจด้วย ที่ท่านสอนว่าทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ผลจะออกมาอย่างไรให้ยอมรับตามจริง
ถูกต้องครับ
เป็นหลักการที่ช่วยให้เราปล่อยวางจากความคาดหวังและลดความทุกข์ได้ดีมากเลยนะคะ
เป็นการสอนให้เราอยู่กับปัจจุบัน และยอมรับในผลของการกระทำซึ่งหลวงปู่ท่านก็ยึดถือหลักการนี้มาตลอดชีวิต
ท่านบำเพ็ญศาสนกิจอย่างหนัก
ครับ สร้างถาวรวัตถุมากมายให้วัดประดู่ฉิมพลีด้วยเงินบริจาคจากญาติโยม โดยที่ท่านไม่เคยเก็บอะไรไว้เป็นของส่วนตัวเลยแม้แต่บาทเดียว
จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงบั้นปลายของชีวิต
ครับ
ในช่วงท้ายของชีวิต แม้ร่างกายจะร่วงโรยไปตามวัย แต่จิตใจของท่านยังคงมุ่งมั่นในศาสนกิจอยู่เสมอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แม้ในยามที่ท่านอาพาธท่านก็ยังคงปฏิบัติศาสนกิจเท่าที่ร่างกายจะอำนวย ไม่เคยยอมให้ตัวเองเป็นภาระของใคร
จนกระทั่งถึงวันสุดท้าย
ครับ จนกระทั่งถึงวันที่ ห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ท่านก็ได้ละสังขารลงอย่างสงบ
สิริอายุ เก้าสิบสาม ปี เจ็ดสิบสาม พรรษา
ครับผม
เป็นการปิดฉากการเดินทางที่ยาวนานและเปี่ยมด้วยคุณค่าจริง ๆ ค่ะ
การจากไปของท่านคงสร้างความโศกเศร้าให้กับลูกศิษย์ทั่วประเทศ แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่ท่านทิ้งไว้จะเป็นมรดกที่ยิ่งใหญ่กว่าร่างกายที่เสื่อมสลายไป
แน่นอนค่ะ มรดกที่ท่านทิ้งไว้คืออะไรคะ
คือแบบอย่างของการเป็นพระแท้ที่สมบูรณ์พร้อมด้วยศีลสมาธิและปัญญา คือคำสอนที่เรียบง่าย แต่สามารถนำทางชีวิตผู้คนได้จริง
ถ้าเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่ต้น จะเห็นภาพที่น่าทึ่งมากนะคะ
ครับ จากเด็กชายกำพร้าริมคลอง สู่การเป็นเด็กวัด
แล้วด้วยความเพียรพยายามอย่างไม่ลดละ ก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นพระมหาเถระที่คนทั้งแผ่นดินให้ความเคารพ
เป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้คนมากมาย
ตลอด เก้าสิบสาม ปีของท่าน เหมือนเป็นบทพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า พลังของความดีและความเมตตาที่ทำอย่างต่อเนื่องและจริงใจ สามารถนำพาชีวิตคนคนหนึ่งจากจุดที่ไม่มีอะไรเลย ไปสู่จุดที่สูงส่งที่สุดได้จริง ๆ
นี่อาจจะเป็นแก่นแท้ของมรดกที่หลวงปู่โต๊ะมอบไว้ให้พวกเราทุกคนนะครับ
บางทีเรื่องราวของท่านอาจกำลังบอกเราว่า ความสำเร็จที่แท้จริงในชีวิต อาจได้ไม่ได้วัดกันที่ทรัพย์สินหรือตำแหน่ง
แต่อาจวัดกันที่ว่าเราสามารถเอาชนะใจตัวเอง และมอบความเมตตาให้กับโลกรอบตัวได้มากน้อยแค่ไหน
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ